အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါสวัสดีค่ะทุกท่านสิริแอดมินเพจ About Myanmar นะคะ และในคลิปนี้สิริจะมาสอนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ เป็นภาษาพม่าค่ะ အိမ် အိမ် บ้าน ကျောင်း ကျောင်း โรงเรียน တက္ကသိုလ် တက္ကသိုလ် มหาลัย တက္ကသိုလ် จะพูดเร็วๆนะคะ ไม่ใช่พูดช้าๆ တက္ကသိုလ် อันนี้ช้าไป တက္ကသိုလ် ကုန်တိုက် ကုန်တိုက် ห้าง ဈေး ဈေး ตลาด ไม่ใช่แค่เซนะคะ เสียงเนี่ยจะ z เสียงเหมือนตัวนี้ตัว z นะคะ Z Z Hotel Hotel พอเดาได้ไหมคะว่าแปลว่าอะไร Hotel โรงแรม ဆေးခန်း ဆေးခန်း คลินิกคำว่า ဆေး ဆေး แปลว่ายาค่ะ สิริขอเสริมเกี่ยวกับคำคำนี้หน่อยนะคะ ในประเทศพม่าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยแบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้หนักหนาสาหัสแบบไม่จำเป็นจะต้องผ่าตัดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่า minor ก็แล้วกัน ถ้าแบบนี้เนี่ยเขาจะไปที่คลินิกนะคะ เขาจะไปที่ဆေးခန်းเขาไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ แล้วในประเทศพม่าเนี่ยคลินิกเนี่ยหรือဆေးခန်းเนี่ย มันก็คือเล็กๆเหมือนเป็นบ้านนะคะเหมือนเราไปบ้านป้าคนนึงไปบ้านคุณอาคนนึงนะคะสิริเนี่ยโตที่ไทยอยู่ที่ไทยมาโดยตลอดใช่ไหมคะมีครั้งหนึ่งมีช่วงหนึ่งสิริไปพม่าแล้วดันไม่สบายนะคะไข้ขึ้นหนักมาก คุณแม่ก็เลยพาไปที่ဆေးခန်းนี่ก็แบบตกใจฮะ ทำไมไปဆေးခန်းทำไมไม่ไปဆေးရုံဆေးရုံแปลว่าโรงพยาบาลอย่างเช่นถ้าเราป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยในประเทศไทยเราก็ ไปโรงพยาบาลก่อนเลยใช่ไหมคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคลินิกในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับความ เสริมความงามอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าหมายถึงส่วนใหญ่นะคะสิริไม่ได้หมายถึงว่าคลินิกทุกอันนะ ก็นั่นแหละค่ะในประเทศพม่าก็ไปที่เหมือนไปบ้านของใครคนนึงอะค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเปิดเป็นဆေးခန်းเอาไว้นะคะก็ในนั้นเนี่ยไม่ใช่คนทั่วไปไม่ใช่คนธรรมดานะคะเขาเป็นหมอจริงๆเขาจบด้านนี้มาจริงๆก็รักษาให้เรานะคะแต่ว่าสิริเนี่ยไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะคะถ้าสมมุติจะไปเนี่ยแนะนำ ให้ซื้อยากินเองหรือไม่ก็ไปโรงพยาบาลดีกว่า ก็แล้วแต่นะคะสิริไม่แนะนำแต่สิริไม่ได้บอกว่าอย่าไปไม่ดีนู่นนี่นั่นนะคะแค่แนะนำว่าให้เราซื้อยากินเองถ้าเราพอรู้เรื่องเกี่ยวกับอาการของเรานะคะหรือไปโรงพยาบาลดีกว่า ဆေးရုံ ဆေးရုံ โรงพยาบาล มีคำว่า ဆေး เหมือนกันเลยนะคะ ဆေးရုံ ဆေးခန်း ဆေး แปลว่า ยา သံရုံး သံရုံး สถานทูต ထိုင်းသံရုံး ထိုင်းသံရုံး สถานทูตไทย ရဲစခန်း ရဲစခန်း สถานีตำรวจ ရဲ แปลว่าตำรวจ စားသောက်ဆိုင် စားသောက်ဆိုင် ร้านอาหาร ဆိုင် ဆိုင် ร้าน ကော်ဖီဆိုင် ကော်ဖီဆိုင် ร้านกาแฟ ในประเทศพม่าเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเดินไปทางไหนก็ตามจะเห็นร้านกาแฟที่แบบว่านั่งกับเก้าอี้เล็กๆอะค่ะ เยอะมากเลยในประเทศพม่า แต่ถ้าในประเทศไทยเนี่ย ถ้าพูดถึงร้านกาแฟก็จะเป็นแบบคาเฟ่สวยๆงามๆเนาะ แต่ที่โน่นไม่ใช่ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ เป็นภาษาพม่า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จ๊ะจ๊ะ